เป็นพนักงานส่งของแฟลชเอ็กเพรสค่ะ ฐานเงินเดือนหนูไม่ถึงหมื่น ชื่อนางสาวดนยาค่ะ นามสกุลสาลีคุปค่ะ อายุ ยี่สิบสาม ปีค่ะ เป็นพนักงานส่งของแฟลชเอ็กเพรสค่ะ พอดีหนูมาส่งของแถวนี้ค่ะ เลยเข้ามาสอบถามค่ะ ประทับใจคือประทับใจเซลล์ค่ะ แนะนำดีมากเลยค่ะ ไม่ยุ่งยากเลยค่ะ แค่ทำตามที่เซลล์บอกก็ไม่ยุ่งยากเลยค่ะ ของหนูถ้าไม่รอเอกสารส่งมาจากบริษัทก็ไม่นานค่ะ หนูไปดูโครงการอื่นนะคะ เขาให้หนูกู้ร่วม หนูก็เลยตอบเขาว่าไม่เอา เพราะว่าหนูทำงานคนเดียว หนูก็อยากได้เป็นบ้านคนเดียว เป็นชื่อของคนเดียวในบ้านเลยค่ะ หนูก็เลยมาสอบถามเซลล์ที่นี่ ว่ายื่นกู้คนเดียวผ่านไหม เขาบอกว่าน้องลองยื่นกู้ก่อน น้องอาจจะมีสิทธิ์ผ่านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอเขาดูฐานเงินเดือนหนูค่ะ ฐานเงินเดือนหนูไม่ถึงหมื่น แต่หนูได้ค่าคอมเยอะ ค่าคอมมิชชั่นเยอะค่ะ แต่ละเดือน ฐานเงินเดือนแค่ เก้าพันสามร้อย บาทค่ะ ความประทับใจในตัวบ้านคือบ้านกว้างมากเลยค่ะ มี มีสามห้องมีครบให้ให้เราทุกอย่างเลยค่ะ พื้นที่รอบบ้านก็เยอะ ฝากถึงทุกคนนะคะ คือถ้าคนชอบพื้นที่ในตัวบ้านเยอะ คือโครงการนี้เป็นที่หนึ่งเลยค่ะ คือมีทุกอย่าง คือมีพื้นที่เล่นให้ลูก คืออยากจะทำอะไรในตัวบ้าน คือมีพื้นที่ให้เยอะมากเลยค่ะ